ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวตู้ควบคุมนะครับ ตัวโดมตากอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมนะครับ ตัวระบบผมจะทำไว้ ไฟมาจากสองที่นะครับ ก็เป็นไฟ AC และไฟ DC นะครับ ไฟ AC นะครับจะเข้าตรงฝั่งนี้นะครับ จะทำเป็นบล็อก ไว้สำหรับให้ลูกค้านะครับ ต่อไฟเข้าตรงนี้นะครับ เพื่อใช้ ระบบของไฟบ้านหรือไฟ AC นะครับผมนะครับ ตัว main breaker ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ เวลาเราต่อไฟเข้าก็ต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ระบบไฟ AC ถึงจะทำงานนะครับ ระบบไฟ AC ที่เอามาใช้ก็จะมีใช้กับตัวพัดลมดูด อากาศนะครับผมนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะระบายอากาศนะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์บายพาสนะครับ สามารถทำให้พัดลมทำงานอัตโนมัติ ตรงได้เลยครับ โดยที่ไม่ได้ผ่านชุดควบคุมตรงนี้นะครับผมนะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะให้พัดลมทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ ให้มันทำงานตามค่าที่เราต้องการ จะให้มันอุณหภูมิไม่ให้สูงเกินนะครับ ผมจะตั้งเป็นตัวนี้ไม่ให้อุณหภูมิสูงเกินนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงเกินก็คือพัดลมเขาจะทำงานอัตโนมัติครับ โดยที่เราจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ผมเซตไว้ที่ค่าที่ 60 นะครับผมนะครับ ส่วนค่าที่มันตรวจจับได้ก็คือค่าที่ 43 นะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงเกิน 60 นะครับผมมันก็จะ พัดลมก็จะทำงานนะครับพัดลม ระบายอากาศก็จะทำงานจนกว่าอุณหภูมิจะลดลงต่ำกว่า 60 นะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่ผมตั้งไว้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้สมมติถ้า 60 มันร้อนเกินนะครับเราอยากให้มันต่ำกว่านี้นะครับเราก็กดเซตหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดเลื่อนลูกศรเลื่อนลงนะครับผมให้ค่าที่เราต้องการนะครับ สมมติถ้าเราต้องการที่ 55 นะครับ หรือ 56 นะครับ เราก็กดให้มันกระพริบแล้วก็กดลูกศรเลื่อนลงนะครับ เพื่อให้ได้ค่าที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้าต้องการให้อุณหภูมิมันสูงนะครับเราก็ตั้งให้มัน 60 หรือ 70 ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นแล้วแต่เรานะครับ ว่าเราต้องการถ้าให้มันต้องการที่ให้มันร้อนตามแดดเลยนะครับ ยิ่งร้อนยิ่งดีเราก็ปรับตัวนี้ให้สูงไว้นะครับ แต่ส่วนมากที่ผมตั้งก็คือผมตั้ง 60 ก็คือเวลาการตากกล้วยนะครับ ถ้ากล้วยมันเกินอุณหภูมิสูงเกิน 60นะจะทำให้กล้วยมันไหม้นะครับ ผมก็เลยออกแบบระบบตัวนี้ไว้นะครับผมแต่ในของกระทรวงพลังงานก็จะมีแค่เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดแล้วก็ทำงานเลยนะครับ แต่ผมทำเพิ่มให้ก็คือใส่ชุดควบคุมตัวนี้ไปให้นะครับ ให้มันทำงานตามอุณหภูมิที่เราตั้งโดยที่เราเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์บายพาสนะครับ ผมของพัดลมตัวดูดอากาศนะครับ จะมีอยู่ ด้านหลังนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนตัวโน้นนะครับผมนะครับตัวสีขาวนะครับ ส่วนตัวล่างจะเป็นพัดลมดูดความชื้นนะครับ เป็นระบบ DC 12 โวลต์นะครับผม นะครับ เวลาเราต่อ ถ้าเราจะใช้นะครับ เราก็ต้องต่อไฟเข้าตรงนี้นะครับผมนะผมทำเป็นกล่องบล็อกสวิตช์ตรงนี้ไว้ให้นะครับผมนะครับ ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็ เบรกเกอร์ตัวนี้ถ้าเราต้องการให้พัดลมทำงานแบบอัตโนมัติตาม ตัวตู้ควบคุมตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าให้มันทำงานบายพาสเลยทำงานตลอดเวลาก็เปิดตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของฝั่ง ตัวชุดพัดลม AC นะครับผมนะครับ แล้วก็ จะมีตัวชุดควบคุมพัดลม DC จะมีอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนะครับ หน้าจอก็จะมีตัวชุด วัดอุณหภูมิภายนอกนะครับ วัดอุณหภูมิภายนอกแล้วก็ แป๊บนึงนะฮะผมขอตั้งเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดวัดอุณหภูมิภายนอกนะครับผม นะครับ ชุดนี้วัดอุณหภูมิภายนอกแล้วก็ความชื้นภายนอกนะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัววัดอุณหภูมิ ภายในแล้วก็ความชื้นภายในนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถจะตั้งค่าความชื้นที่เราต้องการได้นะครับ ว่าจะให้เขาเริ่มทำงานที่ความชื้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะให้มันตัดที่เท่าไหร่นะครับผมทีนี้ตัวเบรกเกอร์จะมีให้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับผมใน 3 ตัวนี้ก็จะใช้งาน โดยเลือกสถานะของ ไฟได้นะครับ ว่าจะให้เลือกใช้จากแหล่งไฟฟ้าที่ไหนนะครับ ผมเป็นไฟฟ้า DC ทั้งหมดนะครับผมนะครับ เบรกเกอร์แรกนะครับจะเป็นเบรกเกอร์ของ ตัวพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้พัดลม 3 ตัวที่อยู่ด้านในตัวล่างนะครับ เป็นพัดลม DC นะครับ ถ้าเราเปิดเบรกเกอร์ตัวแรกก็คือเบรกเกอร์ของฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับเขาจะทำงานตามแสงนะครับผมนะครับ ตามแสงที่ได้รับนะครับอันนี้เขาก็จะแดดไม่มีนะครับ มันก็จะหมุนช้าหน่อยนะครับผมนะครับ แต่มันก็หมุนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะทำงานตามแสงนะครับ ที่แผงโซลาร์เซลล์ได้รับนะครับ แผงผมใช้เป็นแผงขนาด100 วัตต์นะครับผม ถ้าตามแบบของกระทรวงพลังงานก็จะอยู่ที่ 50 วัตต์นะครับผมสเปคนะครับ ทีนี้ ตัวเบรกเกอร์ต่อไปนะครับ จะเป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับผม อันนี้พัดลมจะทำงานจากพลังงานจากแบตเตอรี่ข้างล่างนี้นะครับ ผมใช้เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 55 แอมป์นะครับผมนะครับ ผ่านตัว control charger นะครับผมแล้วก็ ผ่านไปเบรกเกอร์ แล้วก็พัดลมจะทำงานตาม ความชื้นที่เราตั้งตรงนี้นะครับผม อันแรกมันจะทำงานโดยบายพาสโดยที่ไม่ได้ผ่านตัวชุดความชื้นตรงนี้นะครับทำงานตามแสงนะครับ ตัวที่2พลังงานมาจากแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะทำพัดลมจะทำงานตามความชื้นที่เราตั้งตรงนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ความชื้นตั้งไว้ที่ 45 นะครับผม แล้วก็ไปตัด นะครับ ถ้าเขาตรวจจับว่าความชื้นเกิน 45 นะครับ มันก็จะทำงานแล้วก็จะตัดที่ความชื้นที่ 44 พัดลมถึงหยุดทำงานนะครับ ตรงนี้สามารถตั้งได้นะครับ โดยการตั้งค่าคือ กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ ให้มันกระพริบนะครับ พอมันกระพริบเราก็จะตั้งค่านะครับ ให้ต่ำลงหรือเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ส่วนค่าที่ต้องการที่จะให้มันหยุดนะครับ ก็กด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มากดค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้นกระพริบแล้วเราก็กด เลื่อนขึ้นเลื่อนลง2ปุ่มนี้นะครับผมนะครับ ก็ให้ค่าตัวเลขข้างหน้านะครับ มากกว่านะครับแล้วก็ค่าข้างหลังต้องน้อยกว่านะครับพัดลมมันถึงจะทำงานนะครับผมนะครับเมื่อเราไม่ได้กดมันก็จะกลับไปค่าที่มันตรวจจับได้นะครับผมก็คือ 45.5 นะครับตอนนี้มันก็ทำงานอยู่เพราะว่าเราตั้งไว้ที่ความชื้นถ้าเกิน 45 เขาจะทำงานนะครับอันนี้มันได้ 45.5.6 มันก็จะทำงาน นะครับส่วนตัวนี้สวิตช์ตัวปุ่มด้านหลังก็คือเป็นปุ่มที่เอาไว้ เซตค่าที่ต้องการให้มันหยุดนะครับผมตั้งเล้งไว้อยู่ที่ 1% นะครับผมนะครับ RH 1% นะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าของ พัดลมดูดความชื้นเป็น DC 12 โวลต์ 3 ตัวที่อยู่ด้านในนะครับส่วนตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับก็ใช้กับพัดลม DC 3 ตัวตัวนั้นเหมือนกันนะครับแต่แหล่งพลังงานจะมาจากไฟบ้านนะครับผมนะครับไฟบ้านแล้วก็มาแปลงเข้ากับตัว switching นะครับให้ไฟ แปลงไฟจากไฟ 220 โวลต์นะครับเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับเราเปิดตัวนี้มันก็จะเป็นพลังงานมาจากไฟบ้านแล้วมาแปลงไฟเป็น 12 โวลต์นะครับมาเลี้ยงระบบตัวนี้ใช้กับพัดลมดูดความชื้นนะครับเหมือนกับแบตเตอรี่นะครับแต่ว่าแหล่งพลังงานมาจากไฟเท่านั้นเองนะครับผมในกรณีที่เราต่อไฟเข้าตรงนี้แล้วนะครับผมแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นระบบ switching ตรงนี้นะครับผมให้เรา เปิดเบรกเกอร์นะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์ main ของไฟจาก AC นะครับตัวระบบนี้จะเป็นไฟใช้ไฟ AC มาแปลงไฟเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับไปเลี้ยงกับพัดลมดูดความชื้นนะครับด้านหลังนะครับแนะนำให้เปิดตัวนี้นะครับถ้าในกรณีที่เราต่อไฟ 220 โวลต์เข้ากับตรงบล็อกที่ผมทำเป็นบล็อก service ตรงนี้ไว้ให้แล้วนะครับผมนะครับเพื่อหนึ่งก็คือ มัน save เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ยืดอายุในการใช้งานของแบตเตอรี่2นั่นคือเอาแบตเตอรี่เอาไว้เก็บในยามสำรองนะครับผมนะครับถ้าไฟดับเราก็ใช้เป็นตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็ตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายถ้าแบตไม่มีนะครับก็ใช้เป็นพลังงาน จากโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมนะครับทีนี้นะครับ อุปกรณ์ข้างล่างนะครับก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นแบต 12 โวลต์ 55 แอมป์นะครับผมนะครับแล้วก็จะมีตัว control charger นะครับผมนะครับแล้วก็ชุดเบรกเกอร์นะครับ จะมีที่เห็นก็คือมีเบรกเกอร์ย่อยของตัว เบรกเกอร์บายพาสของตัวพัดลม 220 โวลต์ที่อยู่ด้านบนนะครับเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ของไฟ AC นะครับที่เราต่อมาจากด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะครับตัวนี้เป็น main มันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับส่วนตัวนี้เป็น surge นะครับ surge เป็นระบบป้องกันนะครับผมฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับตัวนี้จะมีฟิวส์ตัดนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่เบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์ผิดจุดนะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับผมจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับว่าแบตเตอรี่นะฮะ นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับมันจับ center ไม่ได้นะครับเป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับอันนี้เบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับในเวลาในการเปิดนะครับผม2ตัวนี้เปิดปิดได้ไม่เป็นไรนะครับอันไหนก่อนก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับแต่ต้องเปิดตัวนี้ก่อนแล้วก็ถึงเปิดตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่เปิดตัวนี้ไฟก็ไม่เข้านะครับส่วนเบรกเกอร์ของฝั่งโซลาฝั่งไฟ DC นะครับหรือพวกระบบแบตเตอรี่หรือระบบโซลาร์เซลล์นะครับให้เปิดแบตเตอรี่ก่อนนะครับเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดเบรกเกอร์ของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าเราไปเปิดของแผงก่อนมันจะไม่สามารถรู้ค่าของแบตเตอรี่นะครับแบตก็จะบวมนะครับผมอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ ในเวลาการเปิดนะครับให้เปิดแบตก่อนนะครับผมนะครับเปิดแบตนะครับอันนี้เปิดอันที่1นะครับมันก็จะขึ้นในตัว Control Charger ก็จะขึ้นรูปแบตตรงนี้นะครับผมนะครับแสดงว่า ตัวแบต ปกตินะครับแล้วก็ตัว Control Charger ปกตินะครับผมถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาเปิดตรงแผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นอันที่2นะครับเพื่อ ครั้งแรกที่เราเปิดแบตเพื่อให้มัน Control Charger นะรู้ก่อนว่าแบตมันกี่โวลต์กี่แอมป์มันจะได้ชาร์จได้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็มาเปิดแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จะขึ้นรูปแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับแล้วก็ชาร์จเข้าแบตอันนี้ถือว่าเป็นการทำงานปกตินะครับผมแบตปกติ โซลาร์เซลล์ปกตินะครับผม Control Charger ก็ทำงาน ชาร์จได้อย่างปกตินะครับผมอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับห้ามเปิด เบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับไม่งั้นแบตจะบวมนะครับผมอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับผมแล้วก็ในกรณีที่เราตากนะครับผมถ้า เรา ตอนเย็นนะครับถ้าเราไม่ได้ตากแล้วนะครับให้แนะนำให้ปิดระบบพวกดูดความชื้นนะครับผมเพราะว่า มันจะนำพาอากาศที่ ข้างนอกที่มันชื้นเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับผมโดยปกติกลางวันเนี่ยข้างในมันร้อนอยู่แล้วนะครับแล้วก็กลางคืนมันก็จะสามารถเก็บความร้อนได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเราไปเปิดตัวชุดพัดลมดูดความชื้นทิ้งไว้นะครับมันก็จะตรวจจับว่าความชื้นมีนะครับแล้วมันก็จะ ดูดความชื้นไปเรื่อยๆแต่ผลของมันก็คือมันจะเอาความชื้นจากด้านนอกที่มันเย็นเข้าไปข้างในนะครับแนะนำนะครับให้ปิดระบบดูดความชื้นนะครับเพื่อไม่ให้เอาความชื้นข้างในนะครับตอนเย็นนะครับผมให้ปิดเบรกเกอร์ 2-3 ตัวนี้นะครับผมนะครับ ส่วนตัวนี้ ความร้อนไม่มีอยู่แล้วเราก็ปิดเลยก็ได้นะครับผมนะครับ2ตัวนี้เราเปิดทิ้งไว้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะปิดก็ปิดได้ถ้าฝนตกถ้าไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับให้ปิดระบบไว้ให้หมดนะครับผมแล้วก็ถ้าจะใช้งานก็คือเปิดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเปิดตัวนี้เป็นที่2นะครับผม นะครับแต่เวลาเราตากก็คือถ้าตอนเย็นไม่ได้ตากก็ปิดระบบไว้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับในกรณีที่เรา ไม่มีเวลาที่จะมาปิดนะครับผมอาจจะใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับผมเพราะว่าตอนเย็นเมื่อแสงมันหมดนะครับพัดลมดูดความชื้นก็จะไม่ทำงานนะครับมันก็จะสามารถช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวตู้ control นะครับของระบบตากอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับถ้า สงสัยก็โทรมาที่เบอร์ 0849593717 นะครับหรือว่าเบอร์ 0864709659 นะครับผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้ควบคุมนะครับผมตัว โรงเรือนขนาด 6 คูณ 8 เมตรนะครับของพพ1นะครับตามแบบของกระทรวงพลังงานนะครับผมนะครับเป็นระบบที่ผมออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในการตากนะครับผม